เอาอันนี้ด้วยนะทำสักสามร้อยก็ดีนะเนี่ย
เอาไอ้หมดเลยค่ะอาจารย์
เออโล่งไหม
เดินโชว์พญานาคไปหรือยัง
เป็นไงโล่งเลยดิหน้าใสแล้ว
เมื่อกี้ เมื่อกี้ตะยิดตะยิดแต่ตอนนี้มันโล่งอย่างนี้นะอาจารย์
อืมนี่เห็นไหม
เดินตรงนะ
มีอะไรแล้ว
เดินตรงนะ
หน้าพองแล้ว
หรือหรือหรืออุปทาน
ดีกว่าตอนเมื่อกี้นี้
นี่ลองเดินดูจะได้รู้ถ้าร่างกายมันดีขึ้นจบแล้ว ร่างกายมันอุปทานไม่ได้เข้าใจไหม
ก็ ก็เหลือที่สะโพกนิดหนึ่ง
เออ
ที่สะโพกนี่
มาหันหลังมา เดี๋ยวจะเคาะให้หน่อยยื่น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 เลยนั่ง
ยืนหันหน้าด้วยค่ะ
เออยื่นมาหันหลังมา
หันหลังหันหลัง
มาเคาะให้
ขวากันแต่ขวาค่ะอืม
เอาตรงนี้ไม่ต้องแล้วดีแล้วเดินเลย
เดินเลยค่ะ
อืม
อืม วิ่งไหม ค่ะ
ยังไง
น่าจะอีกสักสองครั้งก็เห็นว่าสบายตัวจ้ะ
อ่ามามามาไอ้นายเดียวอ่าพอแล้ว เดิน
ค่ะเออ
เป็นไงศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ขอบคุณค่ะ เออ
อ่าสัมภาษณ์หน่อยเร็ว
อ่าดีดีขึ้นเท่าไหร่แล้ว
หันมา
ได้ก็ก็
ศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะอาจารย์
เนี่ยไม่มีอะไรนะนี่อย่าลืมไปทำบุญนะสำคัญนะ
เมื่อกี้แต่งิด แต่งิดแต่งิดอยู่ครั้งที่สองนี่โอเคเลย
เจ๊
ต้องต้องไป
เออ
ดูดูเลยอ่ะ
เจ๊ เอาให้หลวงพี่เขาไปทำบุญ.